แล้วเนี่ยเฮ้ยจริงเว้ยเราปวดหลังหายไปแล้วเนี่ย
หายจริงๆ
เนี่ย เขาขายกันเป็นกิจกรรมเลยนะแต่ผมไม่ขายขายอยากได้เอาไป
อืม ยอด
บอลก็หมดโหลนี่ก็ให้กลับ
เดี๋ยวมากินต่ออาทิตย์หน้าก็ได้
<laughs> ชิมหน่อยไหม ลองไหม
ไม่อะ
มันออกหวานหวานนิดหน่อย
สักนิดก็จิ๊บนึงก็ดมกินดูได้
เดี๋ยวเมา
ไม่เมาแล้ว เมาที่นี่ไม่เป็นไรปลอดภัยไม่ได้ขับรถด้วย
เดี๋ยวก็มารับแล้วนี่
เลยเลยเอาไปเล่าให้พ่อถูกแล้วรสชาติเป็นไง
เออหรือไม่ก็แบ่งให้พ่อก็ได้ ใส่อะไรทั้งหมด
มันเอาแก้วดูแลหน่อยดิ
ไม่เอาค่ะ
แนว
เห็นไหมเห็นไหมตัก
เหล้าป่ามันแรงนะ
ลอง
กับ
อืม
กระเพาะคนเป็นโรคกระเพาะนะกินไม่ดี
ก็
โอ้
อะมันแรงมากแรงแรงกว่าเหล้าขาว
ต้องเอาต้องเอาไอ้เนี่ย เอาไอ้ น้ำผึ้งช่วยแล้วก็เหล้าป่า
อืมสมน้ำผึ้ง
เพราะเราไม่รู้ว่า
อืม
เขาใส่อะไรไปบ้าง
อืม
ต้องต้องซื้อที่คนที่ไว้ใจได้ไง
ไม่ใช่ได้เราก็ไม่เห็นนี่กับเขาต้มเราก็ใส่อะไรเราว่าเราคิดว่าเราเขาไว้ใจได้แต่เราก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อ่า เพราะเพราะเอ่อน้องสาวเขาก็ชอบกินผมต้มเนี่ยเขาก็กินบอกสาวก็กิน
โอ้
ผมไม่ไม่กล้าเหมือนกันนะไม่กล้าที่จะไปกินเหล้าอะไรที่มัน
ลำไส้อะพังหมดข้างในอ่ะมันกัด
อืมอืม
แรงเกิน
ผมจะกัดเข้าหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เหนียวอ่ะ
<laughs>
กินมาตั้งเยอะแล้ว